สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีสูตรขนมไทยอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆกันครับนั่นก็คือเมนูเต้าส่วนข้าวโพดเผือกมะพร้าวอ่อนครับสูตรนี้เราจะใช้ข้าวโพดแทนถั่วเขียวนะครับก็จะได้ความหวานมันหอมแล้วก็มีความกรุบๆเคี้ยวเพลินๆเลยนะครับแล้วเราใส่เผือกแล้วก็มะพร้าวอ่อนไปด้วยเพิ่มความอร่อยนะครับทานกับน้ำกะทิข้นๆนะครับเพิ่มความมันความหอมลงตัวเป็นอย่างมากเลยครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆอร่อยแล้วก็ถูกใจทุกคนในครอบครัวแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นน้ำเปล่า1ลิตรสำหรับทำน้ำเต้าส่วนนะครับต่อไปเป็นข้าวโพด3ฝักน้ำหนักประมาณ500กรัมครับต่อไปเป็นเผือกหั่นเต๋าเป็นชิ้นเล็กๆนะครับประมาณ300กรัมใบเตยประมาณ 3-4 ใบเพิ่มความหอมครับต่อไปเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนขูดประมาณ150กรัมน้ำตาลทราย200กรัมแป้งมัน150กรัมผสมกับน้ำเปล่า100กรัมครับต่อไปเป็นน้ำกะทิสำหรับราดหน้านะครับมีกะทิ250มิลลิลิตรเกลือครึ่งช้อนชาน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะแล้วก็แป้งข้าวเจ้าครึ่งช้อนโต๊ะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำข้าวโพดเนี่ยไปต้มให้สุกก่อนนะครับเราก็ใส่ข้าวโพดลงไปตั้งน้ำให้เดือดนะครับจากนั้นก็ต้มไปเรื่อยๆจนข้าวโพดเนี่ยเหลืองใสแบบนี้ก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยครับเราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำพักทิ้งไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำเผือกเนี่ยลงไปต้มต่อได้เลยนะครับเราใช้เวลาต้มประมาณ 10-15 นาทีแล้วแต่ขนาดของเผือกนะครับถ้าเผือกมันนิ่มเพื่อนๆลองใช้ส้อมเนี่ยจิ้มดูนะครับถ้าทะลุแล้วก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยครับเราก็ตักขึ้นมาน็อกน้ำเย็นนะครับเพื่อไม่ให้เผือกเนี่ยมันเละนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำกะทิสำหรับราดหน้ากันนะครับอย่างแรกเราก็ใส่กะทิลงในหม้อนะครับเปิดไฟกลางๆจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายเกลือแล้วก็แป้งข้าวเจ้าลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันครับ คนไปเรื่อยๆจนน้ำกะทิมันเดือดบุดๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีความข้นหนืดที่เราต้องการเราก็ปิดไฟพักทิ้งไว้ให้เย็นได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราพักข้าวโพดไว้จนเย็นแล้วนะครับเราก็นำมาฝานเอาแต่เนื้อครับ วันนี้ daddy ใช้เป็นข้าวโพดแทนถั่วเขียวนะครับมันก็จะได้ความกรุบๆได้ความหวานความมันความอร่อยเพิ่มไปอีกแบบหนึ่งครับ เราก็ฝานแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับพอเราฝานข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาแกะข้าวโพดไม่ให้มันจับตัวกันเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำแป้งมันมาผสมกับน้ำเปล่ารอไว้เลยนะครับเวลาเราใส่ในน้ำเต้าส่วนเนี่ยตัวแป้งจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนครับ คนไปเรื่อยๆจนแป้งละลายเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำน้ำเต้าส่วนกันนะครับ daddy นำน้ำเปล่า 1 ลิตรไปตั้งน้ำให้เดือดนะครับเราใส่ใบเตยลงไปด้วยตัวน้ำจะได้มีความหอมนะครับพอใบเตยส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็เอาใบเตยออกเลยนะครับตัวน้ำเต้าส่วนจะได้ไม่ขมครับเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับแล้วก็คนน้ำตาลทรายให้ละลายครับ คนไปเรื่อยๆจนน้ำเนี่ยใสเลยนะครับ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำน้ำแป้งมันเนี่ยมาใส่ลงไปครับ ก่อนที่เราจะใส่เนี่ยเราจะต้องคนน้ำแป้งมันเนี่ยให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวแป้งเนี่ยอาจจะนอนก้นได้นะครับ พอคนน้ำแป้งเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็ทยอยเทใส่ลงไปในน้ำเชื่อมได้เลยครับ เวลาที่เราเทใส่เนี่ยเราจะต้องคนเร็วๆนะครับเพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยมันจับตัวกันเป็นก้อนครับ พอเราเทใส่ไปแล้วเราก็หยุดดูเป็นพักๆนะครับว่าเราได้ความหนืดที่เราต้องการหรือยังนะครับอย่าใส่พรวดเดียวไปหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวแป้งเนี่ยอาจจะหนืดจนเกินไปนะครับเราก็ค่อยๆทยอยเทใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับพอเราได้ความหนืดที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็จะคนต่อไปเรื่อยๆจนน้ำแป้งเนี่ยใสเลยครับ พอน้ำแป้งของเราใสแล้วก็ข้นได้ที่แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เติมข้าวโพดเผือกแล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปครับ นี่นะครับตัวเนื้อเผือกเนี่ยก็ยังจะเป็นก้อนสวยไม่เละด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับแล้วเราก็จะกวนต่อแบบนี้ต่อไปประมาณ5นาทีครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็เตรียมตักใส่ถ้วยเสิร์ฟพร้อมกับน้ำกะทิได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูเต้าส่วนข้าวโพดเผือกมะพร้าวอ่อนครับ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะครับใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับเราได้ขนมไทยอร่อยๆมาทานกันแล้วนะครับเวลาเราจะเสิร์ฟเราก็ราดน้ำกะทิเข้าไปนะครับตัวน้ำกะทิเนี่ยจะมีความหวานมันเค็มนะครับเพิ่มความอร่อยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับเต้าส่วนของเราด้วยนะครับนอกจากจะมีข้าวโพดกรุบๆแล้วนะครับก็ยังมีเผือกแล้วก็มะพร้าวอ่อนเพิ่มความมันความหอมให้กับเมนูนี้ด้วยนะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจทุกคนในครอบครัวแน่นอนครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือเพื่อนๆอยากเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ